นี้เป็นคืนที่2แล้วผู้คนไปรวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะฉลองชัยชนะร่วมกันถึงแม้ผลอย่างเป็นทางการยังไม่ออกมาแต่ที่สำคัญก็คือที่ย่างกุ้งผู้สมัครจากพรรค NLD ชนะขาดลอยยกเว้นเพียงเขตเดียวก็คือที่ค่ายทหารนะคะขณะที่ตอนกลางวันดิฉันได้คุยกับผู้สนับสนุนพรรคบางคนโชว์คราบรอยหมึกที่นิ้วก้อยข้างซ้ายนะคะบอกว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกที่ได้ไปเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ ผู้สนับสนุนพรรค NLD เหล่านี้ปักหลักนั่งรอที่หน้าพรรค สีหน้ายิ้มแย้มสังเกตนิ้วก้อยข้างซ้ายมีคราบหมึกชัดเจน ข้างหลังของดิฉันนี้ก็คือคนเมียนมาที่มารอรับฟังรอความคืบหน้าที่พรรค NLD นะคะสังเกตที่นิ้วนางข้างซ้ายของแต่ละท่านเนี่ยยังเห็นรอยหมึกซึ่งเป็นหลักฐานในการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะคะส่วนใหญ่ได้สอบถามแล้วบอกว่าไม่อยากที่จะล้างออกอยากที่จะเก็บเอาไว้อย่างน้อย2สัปดาห์เพราะว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยเตือนให้รับรู้ว่ามีความสุขแค่ไหนที่ได้ไปเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
ရမ်းကျင်နေပါတယ်
ที่จริงถ้าล้างทำความสะอาดรอยหมึกจะหายไป แต่เป็นความตั้งใจของผู้สนับสนุนพรรคที่จะเก็บไว้
ဒီမဲတို့ထားတဲ့မဲဆန္ဒပေးတဲ့လက်သန်းလေးကိုလည်းသမိုင်းဝင်လက်သန်းအဖြစ်မှတ်တမ်းတင်ထားပါတယ်လို့။
ဖြစ်သင့်တာတွေပြောရတယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းအေးအေးဆေးဆေးနဲ့ဒီအဖြေကိုစောင့်သင့်တယ်လို့
ကျန်တဲ့50%ကတဲ့25%ကတော့
ผู้สนับสนุนพรรค NLD เหล่านี้บอกว่าหัวใจเต้นแรงตอนไปใช้สิทธิ์ และรู้สึกได้ถึงความสุขในหัวใจ
ပြည်သူလူထုအားလုံးပေါ်မှာ ကျောသားရင်သားမခွဲမေတ္တာထားပြီးတော့
ถ้อยคำขอบคุณผู้สนับสนุนจากองซานซูจีที่ช่วยให้พรรคชนะการเลือกตั้ง แม้จะยังไม่รู้ผลอย่างเป็นทางการองซานซูจีกล่าวว่าขอขอบคุณทุกพรรคที่แข่งขันอย่างสมศักดิ์ศรีและสง่างาม องซานซูจีพูดสั้นๆในวันนี้ที่ยืนข้างๆคือถิ่นโอสมาชิกอาวุโสของพรรควัยกว่า 80 ปีที่มีกระแสคาดการณ์ว่าเขาอาจจะเป็นตัวแทนพรรครับตำแหน่งประธานาธิบดีแต่เจ้าตัวปฏิเสธ
Will stay above the
นักวิเคราะห์การเมืองเมียนมาระบุว่าโจทย์ใหญ่ขององซานซูจีก็คือการหาคนของพรรคเพื่อเป็นตัวแทนของเธอ
There are some who will be the next president that she appoint. That will be first challenge. Another one is, of course, she said that she will run the government
โตซอแลตระบุว่ายังเป็นปริศนาว่าเบอร์2 ของพรรคคือ ใคร
if they win. She is,
ที่องซานซู จี
I mean, she can be the president because of there is constitution, and also.
จะไว้ใจ ให้นั่งเก้าอี้ประธานาธิบ ดี เพราะตามรัฐธรรมนูญองซานซูจีจะเป็นประธานาธิบดีไม่ได้
But also citizens have to be very careful to keep stability.
ขณะที่นักวิเคราะห์การเมืองซึ่ง
To keep stability in the
เป็นนักเคลื่อนไหวการเมืองพลัดถิ่นถึง 25 ปีระบุว่า
society. So even if there is a provocation
4 เดือนจากนี้จะเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยการต่อรองระหว่างพรรค
for violence based on the race.
NLD กองทัพชาติพันธุ์และกลุ่มต่างศาสนาฉะนั้นสถานการณ์ยังเปราะบางเสถียรภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก การแถลงผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งยังเดินหน้าต่อไป ขณะที่นายทหารระดับสูงหลายคนจากพรรค USDP พ่ายแพ้ต่อผู้สมัครจากพรรค NLD เป็นสุนทรพจน์แรกแห่งชัยชนะขององซานซูจีผู้นำพรรค NLD ถึงแม้ว่าจะย้ำว่าเป็นผลที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้ก็พอจะบอกได้ว่าพรรค NLD น่าจะชนะจากการเลือกตั้งที่รอคอยยาวนานมาถึง 25 ปีนะคะองซานซูจีขอขอบคุณผู้สมัครจากทุกพรรคที่เข้าร่วมการแข่งขันอย่างสมศักดิ์ศรีและสง่างามเพราะว่าถ้าไม่มีผู้แข่งขันการเลือกตั้งก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้พร้อมๆกับร้องขอต่อประชาชนที่สนับสนุนว่าขอให้ติดตามการนับคะแนนการเลือกตั้งอย่างใกล้ชิดและรอผลที่จะออกมาอย่างเป็นทางการ การแถลงในวันนี้ไม่ได้พูดถึงอนาคตฉากทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในก้าวต่อๆไปสำหรับพรรค NLD กองทัพและแนวทางในการบริหารประเทศแต่อย่างน้อยก็เป็นก้าวที่จะนำไปสู่การหารือในขั้นต่อๆไปนะคะสำหรับการเลือกตั้งของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่หันมาทำงานการเมืองอย่างองซานซูจีค่ะ ชัยชนะจากการเลือกตั้งกำลังเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานก้าวใหม่ในเส้นทางประชาธิปไตยที่คนเมียนมารอคอยมายาวนาน คงจะปักหลักกันอีกหลายชั่วโมงค่ะคุณวราคะสำหรับผู้สมัครของพรรค NLD เพราะว่าต้องการที่จะรอลุ้นผลการนับคะแนนไปพร้อมๆกันจากผลที่ติดจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ไว้ที่หน้าพรรค NLD และที่ย่างกุ้งนี้ชีวิตในส่วนอื่นๆก็ยังเดินหน้าต่อไปตามปกตินะคะยกเว้นที่บริเวณหน้าพรรคซึ่งเห็นผู้คนไปแสดงความยินดีกันอย่างเหนียวแน่นค่ะ
ที่ว่าต้องใช้เวลา 4 เดือนในการจัดตั้งรัฐบาลหมายความว่าอะไรคะ
ที่ต้องใช้เวลานานถึง 4 เดือนเพราะว่าเป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญค่ะคุณวรลักษณ์คะที่ทางสภาสูงสภาล่างและกองทัพจะต้องเสนอชื่อผู้ที่จะเข้าแข่งขันเพื่อชิงชัยกันเป็นประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีอีก2คนขณะที่บทบาทของกองทัพยังถือว่าเหนียวแน่นอย่างมากเพราะว่าได้โควต้าในรัฐสภาถึง 25% และยังสามารถที่จะคุม3กระทรวงหลักก็คือกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงความมั่นคงกิจการชายแดนอยู่ค่ะคุณวรลักษณ์คะ
ขอบคุณค่ะคุณณัฐฐาคะ